สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กับ เทพอสูร งานศิลป์อยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ยัง ทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ขึ้นโครงเหล็กเป็นพญานาคอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ทางซุ้มประตู ซึ่งวันนี้งานก็ ขึ้นโครงอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือฝั่งด้านซ้าย นะครับคือฝั่งด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นพญานาค ห้าเศียรเหมือนกันนะครับ ซึ่งฝั่ง นี่ครับด้านซ้ายฝั่งนี้ก็เพิ่งเสร็จไปนะครับด้านขวานี้ก็ ก็เสร็จไปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ ก็นี่ก็คือเป็นวางโครงขึ้นไปธรรมดา ก่อนที่เราจะปั้นแล้วก็ต้อง อ ขึ้นโครงสร้างของพญานาคก่อนนะครับ เพื่อจะ ได้มัดตะข่ายแล้วก็ ป้ายปูน นะครับในรอบแรก ซึ่ง งานก็ยังอีกเยอะนะครับด้านบนนี้ก็จะต้องใส่ให้เต็มนะครับในด้านบน ก็จะมีโครง ขึ้นเป็น ขึ้นไว้ให้เต็มนะครับ ตัวโครงนี้ คือช่องนี้ก็จะทำเป็นพญานาคทั้งหมดเลยนะครับ นี้ก็จะวางแผนไปทีละ ตัวละตัวไปนะครับว่าจะ คดเคี้ยวไปยังไงนะครับ ก็จะ ให้ดู ตรงที่ปั้นเสร็จนะครับ นี่คือส่วนที่เราปั้นเสร็จไปนะครับ ก็จะมี ด้านนี้ก็จะมี เป็นพระพุทธรูปนะครับยืนแล้วก็มีน้ำตก อันนี้คือด้านนอกนะครับ ด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนพญานาคนะครับ ก็จะปูพรมไว้แล้วก็พญานาคก็ ขึ้นมาวางไว้ตรง ตรงตรงนี้แล้วครับ ซึ่งวันนี้ก็อากาศค่อนข้างครึ้มนะครับฝนจะตก นี่ครับ ตรงนี้ก็จะวางพญานาคเต็มทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งยัง ยังเอามาไม่หมดนะฮะที่ปั้นเสร็จไว้ ยังมาตั้งเรียงรายไว้ยังไม่หมดนะฮะ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่ง ที่ปั้นไว้นะครับ อันนี้ก็อีกเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ อยู่อีก อ่าอยู่อีกด้านหนึ่งนะซึ่งจะเข้ามาดูแล้วก็จะสวยงามไปอีกแบบ สิ่งที่ปั้นไปก็ มากมายหลายตัวเลยครับ ตอนนี้ก็จะจะถึงร้อยตัวแล้วนะครับ ที่ปั้นมา ก็ให้ดูบรรยากาศ นี่ก็มาตากแดดตากฝนไว้ตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้อยู่ด้านนอกยังไม่มีหลังคาคลุมนะครับ ซึ่งทาง ที่ทำใหม่ๆนี่ก็ขึ้นตรงนั้นนะครับซุ้มประตูทางเข้า ก็อัปเดตให้ดูกันนะครับ ก็มีอีก ยังมีอีกนะฮะเยอะแยะที่ยังไม่ได้ ยกมาตั้งไว้นะครับ เพราะว่า ยังยกมาไม่ได้นะยังขาดกำลัง ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ นี่คือ งานปูนปั้นทั้งหมดนะครับ ที่ช่างได้ทำ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ งานก็ยังไม่ได้เสร็จอะไรมากมายนะ เพิ่งไป ได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มี คนเข้ามากราบไหว้นะครับ ก็มีขึ้นมาทุกวัน ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ
เอาไป
ต้นหูต่าง
มันเอาออก
มันไม่ท้อง
คนเรามันก็ต้องดู ดูนี่น่าเป็นสองก็คู่
แล้วจะให้ปูมันออกมาก็ต้องต้องมีของเนี่ย
รู้ว่าเป็น
<laughs> <laughs>